ว้าว มาเจอโคมไฟอะไรเนี่ย อลังการเห็นไหมล่ะ ผนังดีไซน์สวยๆนะครับ ด้วยอิฐเผานะครับ สวยงามนะครับ เรียบสวยเนียนนะครับ เราไม่ได้ skim นะครับ ใช้ฝีมือช่างล้วนๆเลย
ทางลูกค้าแจ้งเข้ามาว่าอยากได้ประมาณว่ากึ่งบ้านกึ่งร้านกาแฟ
ภายนอกดูนะครับผสมผสานนอร์ดิกนะครับ ฝ้าชายคาก็จะเป็นฝ้าลายไม้นะครับสวยๆเลยครับ อันนี้ handmade นะครับ บันได ห้า ขั้นสู่ความสำเร็จนะครับ ที่ลูกค้าได้ให้คอนเซปต์ไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ผนังดีไซน์สวยๆนะครับ ด้วยอิฐเผานะครับ ว้าว มาเจอโคมไฟอะไรเนี่ย อลังการเห็นไหมล่ะ สวยงาม โถงเพดานแล้วก็รูปทรงเป็นแนวนอร์ดิกนะครับ slope ตามหลังคาเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ย โอ้พระเจ้าจอร์จมาจับดูได้เลยนะครับ ผนังเรียบสวยเนียนนะครับ เราไม่ได้ skim นะครับ ใช้ฝีมือช่างล้วนๆเลย ห้องครัวเนี่ยก็ขนาด สาม เมตรนะครับคูณ ห้า เมตร ก็จะประกอบไปด้วยอ่างซิงค์แบบอ่างคู่นะครับ มีเคาน์เตอร์ที่ยาว ห้า เมตรนะครับ โอ้เห็นโคมไฟ chandelier ไหมครับ นี่ลูกค้าเป็นคน need เองเนี่ยครับ ชอบมากแสนสองหมื่นบาทนะครับ ห้องน้ำสำหรับชั้นสองในโซนในโซนพักอาศัยนะครับ ก็จะถูก connect เป็นหนึ่งห้องน้ำแต่ใช้ได้สองห้องนอนนะครับ สีครีมตัดด้วยสีทองโอ้ไฮโซครับลูกค้าชอบมากครับครับเดี๋ยวว้าวช่วงรอพี่เล็กเราก็ฉีดรดน้ำต้นไม้ให้พี่เล็กไปก่อน ไม่งั้นตายหมดนะครับ รู้สึกว่าอากาศร้อนรดจนหัวผมเปียกหมดแล้วเนี่ยเอาหน้าขูดสิเอาหน้าขูดสิอ่าสวยงามนะครับ
ขอบคุณนะนะนะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้านคำขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนานจะทำเพื่อเธอทุกสิ่งจะเป็นให้เธอทุกอย่างจะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคยลดลงเลยขอบคุณ